ผมหนาวจาก Carsideteam ครับ คลิปนี้ผมอยู่กับ Geely ex five Max ครับ รู้สึกชัดเจนอย่างหนึ่งว่า เฮ้ย Geely ex five เนี่ยนุ่มกว่าสบายกว่า character เขาอ่ะต้องการที่จะเน้นในเรื่องของการใช้งานทั่วไป ถ้าฝนในระดับพายุเนี่ย Adaptive Cruise Control หรือแม้กระทั่ง เอ ดี เอ เอส Cancel ละ แต่เนี่ยยังทำงานอยู่ อันนี้คือสิ่งที่รู้สึกเหนือความคาดหมาย ในที่สุด Carsideteam ได้นำมารีวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราพาชมรอบคันเมื่อช่วง Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ฟังไม่ผิดนะครับ เรารีวิว preview กันช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ วันนี้เนี่ยเราได้ตัวท็อปสุดนั่นก็คือตัว Max ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็จะมีอีกหนึ่งรุ่นย่อยนั่นก็คือรุ่น Pro แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับในวันนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ไปล้วงแค่แกะเกาในเชิงของภายนอกภายในอะไรอย่างไร ผมเอาเท่าที่ผมสัมผัสด้วยความที่รถ อยู่กันเพียง สาม วัน เราจะลองชาร์จแบตเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ reset trip เป็นศูนย์ วิ่งไปถึงบางพระ แล้วก็ตีกลับมาที่กรุงเทพ เพื่อมาดูในเรื่องของอัตราการกินไฟ ความเร็วที่ใช้ก็จะเป็นความเร็วทั่วๆไปนะครับ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง Geely ex five คันนี้นะครับ มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งเป็น single motor ติดตั้งอยู่ด้านหน้า เป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ในแง่ของพละกำลังเนี่ยเขาสามารถทำได้อยู่ที่ สองร้อยสิบแปด แรงม้า หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลวัตต์นะครับ แรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร มาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนชนิด แอล เอฟ พี นะครับ ความจุ หกสิบจุดสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง rate เอ็น อี ดี ซี เนี่ย ในรุ่น Max สามารถทำได้ สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรนะครับ แต่ถ้าเป็น rate ดับเบิลยู แอล ที พี คันนี้จะสามารถวิ่งได้ สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรนั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเรากางดูสเปคที่ทาง ThonburiNeustern เขาทำเป็นแผ่นพับออกมาเนี่ย ตัว Pro เนี่ยกลับวิ่งได้ไกลกว่าราวๆ ห้า กิโลเมตรนะครับ คือถ้าเกิดเป็น เอ็น อี ดี ซี เนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรนะครับ แต่ถ้าเป็น ดับเบิลยู แอล ที พี เนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ ในขณะที่ตัว Max เนี่ยจะวิ่งได้ สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ส่วนถ้าเป็น ดับเบิลยู แอล ที พี เนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร รวมไปถึงตัวเลขศูนย์ถึงร้อยที่แตกต่างกันด้วยนะ ตัว Pro เนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดเก้า วินาที ส่วนตัว Max จะอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง วินาที อันนี้ที่ทาง Geely เขาเคลมไว้ ตัวเลขอัตราเร่งเนี่ยเรา test ให้ทุกท่านได้ชมแล้ว เราก็ขึ้นข้อความไว้แล้วว่าเป็นอย่างไร และเราก็ compare รถ ตระกูลเลข ห้า นะครับ ในท้องตลาดที่เราเอามาทดสอบนะครับ ก็จะมี เอ็ม จี เอส ไฟว์ อี วี Grade X Deepal เอส โอ ไฟว์ บี อี วี แล้วก็ตัวนี้เลย Geely ex five เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะลองวิ่งกับเส้นทางกรุงเทพบางพระชลบุรี แล้วก็ตีกลับมาที่นี่ ซึ่งในแบรนด์เลข ห้า ที่เรา test กันมาเนี่ย ต้องใช้วันชาร์จ ตอนแรกก็อยากจะไปตู้อื่นนี่แหละ แต่เดี๋ยวคนดูจะว่าเนี่ย ไหนๆก็ชาร์จตู้แรงแล้วก็ชาร์จให้มันเท่าๆกันไปเลยสิครับคุณหนาว เออ ได้ครับได้ครับ แม้ว่าเรื่องของค่าชาร์จอาจจะแบบว่า <laughs> เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แต่ก็ทำเพื่อคุณผู้ชมนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ปั๊มชาร์จครับ ผ่านไป สิบหก นาที แปดสิบหกจุดเจ็ด กิโลวัตต์นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ละ เจ็ดสิบสอง ละ เอาละ อยู่ในรถแล้วนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ละ ระยะทางวิ่งได้ สามร้อยสิบแปด กิโลเมตรนะครับ เหลืออีก สามสิบห้า นาทีจะชาร์จเสร็จ กำลังไฟที่ได้ตอนนี้ แปดสิบห้า กิโลวัตต์นะครับ เราใช้ตู้ชาร์จประมาณเนี้ย แล้วก็เขาบอกว่า ดี ซี มัน ร้อย กิโลวัตต์ก็เนี่ยแหละครับ ตัวเลขก็ประมาณนี้ อาจจะไม่ได้แบบร้อยเป๊ะๆ ถ้าเกิดจะเอาแบบได้เป๊ะจริงๆ คือต้องอยู่คนเดียว <laughs> และต้องอยู่ช่วงดึกๆ อันเนี้ยจะได้ไฟเต็มแน่นอนนะครับ ระหว่างที่ชาร์จแบตนะครับ ก็พามาดูในเรื่องของออปชันซะหน่อย ฝั่งของผู้ขับขี่ที่จะเห็นได้ชัดเลยคือมีจอที่อยู่หลังพวงมาลัย สิบจุดสอง นิ้ว จอตัวเนี้ยก็จะดูในเรื่องของระยะทาง การใช้พลังงาน เรื่องของฟังเพลง ข้อมูลตัวรถ แล้วก็แสดงในเรื่องของตัว เอ ดี เอ เอส ด้วย แล้วก็มี Head Up Display นี่ Head Up Display ตัวนี้เลย ไซส์นี้ใหญ่อยู่นะ สิบสามจุดแปด นิ้ว ตัว Head Up Display นะครับ การแสดงผลเนี่ยค่อนข้างที่จะคมมากเมื่อเทียบกับตัว Deepal เอส โอ ไฟว์ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยอาจจะมีความฟุ้งๆนิดๆ ส่วนจอกลาง สิบห้าจุดสี่ นิ้ว ลูกเล่นเขาเยอะมาก ไอคอนอะไรต่างๆ ก็อาจจะดูแบบว่าไม่ได้อลังการเวอร์วัง แต่ก็มีคีย์ลัดเด่นๆ เห็นได้ชัดเลยมีระบบนวดทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับ หลายคนจะถามหา Apple CarPlay อยู่ไหน คำตอบนะครับ ซอฟต์แวร์เวอร์ชันนี้ยังไม่มี Apple CarPlay นะครับ แต่ว่าทาง ThonburiNeustern บอกว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เขาจะมีอัปเดต ซึ่งจะรองรับ Apple CarPlay แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยณตอนนี้ก็ต่อบลูทูธไปก่อนนะครับ หรือใครที่ใช้ Spotify Spotify มีเพลงเยอะนะครับ แล้วก็ถ้าไปดูตัวเมนูเนี่ย ไอคอนอะไรต่างๆ ค่อนข้างที่จะชัดแจ๋วนะ เอาจริงๆ ในเรื่องของการแบ่งหมวดหมู่ต่างๆ กล้อง สามหกศูนย์ อ่ะ ดูซะหน่อยว่าเป็นยังไงแจ๋วเลย สีเทาเด่นๆ การทัชสกรีนก็ติดนิ้ว เรื่องบลูทูธอ่ะต่อได้นะครับ การตั้งค่ารถนี่ แถบตั้งค่ารถ อันนี้ก็น่าจะเป็นไฮไลท์ที่ผมเชื่อว่าหลายคนก็พร้อมที่จะจับผิดเสมอนะครับ การแปลภาษาไทยของรถยนต์ อี วี จีนหลายค่ายก็ใช้คำว่าบางรุ่นก็ไม่ค่อยลื่นตาเท่าไหร่ บางรุ่นก็ประหลาดประหลาด อันนี้เป็นในเรื่องของการเซตตัวลำโพงสามารถเช็ค sound ได้ นี่เนี่ย อ่ะ Music Hall Opera การปรับแต่งพวงมาลัยอ่าตรงนี้จะให้ทำอะไร การควบคุมที่นั่ง มี Memory Seat ให้ สาม ตำแหน่ง แล้วก็มีในเรื่องของ Welcome Seat ด้วย การค้นหารถโอเซนเซอร์อะไรต่างๆ สามารถปรับได้ เรื่องของฝาท้ายสามารถปรับความสูงได้ รถคันนี้จะมีโหมดทั้งหมด สาม โหมด มีโหมดประหยัดนุ่มสบายแล้วก็สปอร์ต ซึ่งเราจะ test กันด้วยโหมด normal การกู้คืนพลังงานอ่าเอาสักประมาณ กลางๆดีกว่านะครับแป้นเบรกมีนุ่มสบายกับสปอร์ตอ่ะสามารถตั้งค่าได้ตอนนี้ชาร์จอยู่ เราจะทำอะไรมากไม่ได้นะครับ แสงสว่างก็คือเรื่องไฟนะครับ สามารถปรับได้ อันนี้ผมขัดใจตรงที่ สมมติผมจะปิดใช่ไหม เลื่อนแถบด้านล่างเพื่อยืนยันแหมทำตัวเป็น iPhone เลยนะ ก็ต้องทำอย่างนี้ เอ๊ะเปิดไฟทั้งหมด ซึ่ง Geely ex five อันนี้คือจุดเด่นของเขาเลยนะ ไฟของเขาอ่ะไอตรงด้านหน้าเนี่ยมี สอง จุดแล้วใช่ไหม แล้วด้านหลังเขาก็มีด้วยคุณผู้ชมอย่างซ้ายกับขวา ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเห็นหรือเปล่านะ นี่มีมาให้เลย ต่างจากตัว Deepal เอส โอ ไฟว์ บี อี วี ที่มีแค่ตรงแผนที่อย่างเดียว โอ้โห จุดอื่นนี่ก็คือมืดสนิทนะครับอ่าดู เอ ดี เอ เอส ซะหน่อย ในรุ่น Max จะได้ เอ ดี เอ เอส แบบจัดเต็มมาก เริ่มกันที่ตัว Cruise Control จะมีทั้ง Adaptive Cruise Control แบบปกติกับ Intelligent Cruise Control อันนี้ต่างกันอย่างไร ถ้า Intelligent Cruise Control ก็คือมันจะมีเรื่องของการควบคุมเลนด้วย ก็ล็อกความเร็วให้เว้นระยะคันหน้าให้ แล้วก็มีควบคุมในเรื่องของเลน ซึ่งเดี๋ยวระหว่างทางเดี๋ยวเราจะลองด้วยนะ ว่าเป็นอย่างไร อันนี้คือเรื่องของตัว Lane Keep Assist ในนี้ก็มีมาให้นะครับ ซึ่งมันก็เปิดไว้ให้ แล้วก็มีระบบเตือนเบรกเตือนกันชน ด้านหน้า ด้านหลังก็มี แล้วก็มีแจ้งในเรื่องของการเปิดประตูด้วย เออ แต่ว่าจัดเป็นอย่างเงี้ยรู้สึกว่าง่ายนะ มันเหมือนเป็น สาม หัวข้อใหญ่ๆ ดูในเรื่องของช่องถนน ดูในเรื่องของก่อนการชน แล้วก็เรื่องของการแจ้งเตือน เฮ้ย อันนี้ชื่นชมทำได้ง่ายจริง ๆ แผนที่ฮะ เฮ้ย มันแจ้งเป็นอย่างนี้เลยเว้ย ก็คือถ้าคุณชาร์จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คุณสามารถวิ่งไปถึงอุทัยธานีได้ แล้วก็แถวแถวนครสวรรค์ได้ ยังไงก็ตามครับ เราชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ชลบุรียังไงก็ถึงอยู่แล้วแหละ เลื่อนลงมาก็จะเป็นคีย์ลัดนะครับ อันนี้สามารถปรับโหมดการขับขี่ก็ได้ เข้าในส่วนของโหมดแคมป์นะครับ หรือโหมดพักผ่อนก็ได้ แล้วก็นี่ครับ switch off ของรถยนต์ อี วี เขาก็มีมาให้อยู่ คือลากลงมาแล้วก็เจอเลย เออ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ work นะ แล้วเราก็สามารถ add ตัวฟีเจอร์อะไรต่างๆก็ได้ เอาละอัปเดตซะหน่อยนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ กำลังไฟที่จ่ายตอนนี้เหลืออยู่ ยี่สิบสองจุดสาม กิโลวัตต์ อีกประมาณ สิบเจ็ด นาทีก็จะเต็มแล้ว ระหว่างที่ชาร์จอยู่นะครับ สิ่งที่ผมตกใจคือ หันไปปั๊บตกใจนะ คือทุกอย่างนี่คือเหมือนกันเลยนะ สีภายนอกล้อเลอะอะไรทุกอย่างไอเนี่ยก็เหมือนกันเลย อาจจะเดินขึ้นรถผิดก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็อยู่ใกล้ๆนะ กุญแจมันก็จะแบบปลดล็อกให้โดยออโต้อุ้ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ละ เดี๋ยวระบบมันก็จะตัดแต่งเองโดยออโต้ ถ้าใครมาที่ One Charge ก็คือคุณต้องโหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็เติมเงินใส่ในตัว wallet ของตัวแอป ขั้นต่ำ สองร้อย แนะนำเลยว่าเติมไว้เยอะๆครับ เพราะว่าไฟยิ่งแรงการจ่ายค่าชาร์จก็จะยิ่งสูงตามไปด้วยเป็นปกติ เอาละคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะครับ วิ่งได้ สี่ร้อยสามสิบสอง กิโลเมตรนะ เราชาร์จไป สามสิบสี่จุดสี่ กิโลวัตต์นะครับ ค่าใช้จ่ายที่เสียไปอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะครับ เราไปดูในเรื่องของไมล์สะสมกันก่อน ตอนนี้เราวิ่งกันมา หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลใช่ไหม เราก็ reset trip ไปเลย อ่า reset trip เรียบร้อย ไม่รู้คุณผู้ชมเห็นหรือเปล่านะ ทุกอย่างศูนย์เรียบร้อยละ เอาละ ได้เวลาทดสอบกันแล้วครับสำหรับ Geely ex five ครับ ขับมาได้สักพักหนึ่งละ อ่ะ ลองดูอัตราเร่งซะหน่อย ไป โอ้โหแอบมีแรงบิดบังคับเลี้ยว หรือ torque steer ตามสไตล์ของรถขับเคลื่อนล้อหน้านะพละกำลัง สองร้อยสิบแปด แรงม้า เป็นแรงม้าที่จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้สูงมากอยู่กลางๆ ตัวเลขก็ถือว่าใช้ได้นะ เท่าที่เราลองจับเวลาช่วงเร่งแซงนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ แล้วถ้ายิ่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ย เจ็ดวิต้นๆ ก็โอเค make sense ดี เน้นใช้งานทั่วๆไปเนี่ยผมว่า Geely ex five เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลย ถ้าเป็นสายเรื่องของการขับขี่เนี่ย โอ้โห ผมบอกเลยว่าคุณขยับไปเล่นตัว Deepal เอส โอ ไฟว์ บี อี วี ก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะไปในลักษณะแบบว่าสนุกครบอรรถรสแล้วแล้วก็ไป เอ็ม จี เอส ไฟว์ อี วี ก็ได้นะครับ แต่ว่า เอส ไฟว์ อี วี ที่ผมขับณวันเนี้ยผมยังขับตัวเกรด X อยู่นะ ซึ่งตัว V เนี่ยพละกำลังของเขาก็จะกระโดดไป สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า ซึ่งมันก็คือการเอามอเตอร์ เอ็ม จี สี่ X Power มาใส่ เดี๋ยวรอได้คิวก่อน เดี๋ยวน่าจะมา compare กันอีกทีหนึ่งว่าเป็นอย่างไร ในเรื่องอัตราเร่งการใช้งานก็ถือว่าใช้ได้นะ เนี่ยตรงเนี้ยเจอรถใช่ไหมผมกระแทกไป โอ้หน้ามันก็ดึงอยู่นะ เนี่ยพอกดเต็มๆมันก็ดึงแต่ว่ามันจะมีความแบบรู้สึกได้เลยว่าไออาการ torque steer หรือแรงบิดบังคับเลี้ยวเนี่ยมีวอกแวกชัดเจนเลย อัตราเร่งถือว่าใช้ได้ พอใช้สำหรับการใช้งานทั่วไป ช่วงล่างคันนี้เป็นอย่างไร ผมว่าโอ้สบาย และสบายกว่าตัว Deepal เอส โอ ไฟว์ มากๆ ถ้าจะให้คะแนนเรื่องของความนุ่มสบายอ่ะเอาว่ากันตรงๆเลย Geely ex five เนี่ยนุ่มกว่าสบายกว่า อาการเด้งด้านหลังเนี่ยน้อยกว่านะครับคุมอาการในเรื่องของตัวรถได้ดีกว่าชัดเจน ในตัวที่เป็น Deepal เอส โอ ไฟว์ บี อี วี เนี่ยโอ้โห เด้งกระจุยกระจายเจอฝาท่อนี่แทบจะแบบว่าเอาจริงๆนะ ถ้าเกิดตื่นเช้ามาเนี่ยแล้วรีบๆนะครับผมคุณไม่ต้องชงกาแฟนะครับก็คือคุณกินผงเพียวๆไว้ก่อนเลยแล้วก็กินน้ำตามแล้วก็ให้รถเนี่ยเขย่าเขย่าเขย่าให้นี่โอ้โห ใช้คำว่าครบถ้วน ซึ่ง Geely ex ไฟว์ อะคือมันกำลังดี ใช้คำว่ากำลังดีได้เต็มปากเลย ถ้าจะตึงขึ้นมาหน่อย มันก็จะคล้ายๆกับตัว mg es ไฟว์ อี วี ในขณะที่ตัว Deepal เอส โอ ไฟว์ เนี่ย ผมรู้สึกว่าจังหวะของการยุบตัวของโช้คมันเวลามันคืนตัวมันคืนตัวเร็วไปหน่อย มันเลยทำให้เกิดอาการเด้ง ไอ้เรื่องความนุ่มเนี่ย ผมกลับรู้สึกว่า Deepal เอส โอ ไฟว์ รู้สึกนุ่มกว่า แต่การเก็บอาการต่างๆเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า Geely ex ไฟว์ เก็บอาการได้ดีกว่าชัดเจน จังหวะที่เราขับเจอรอยต่ออย่างเงี้ย นี่คือผมวิ่งเส้นเดียวกับที่ผมเอาไอ้ตัว Deepal เอส โอ ไฟว์ บี อี วี มาเนี่ย รู้สึกชัดเจนอย่างหนึ่งว่า เฮ้ย คุมอาการได้ดีกว่า และนุ่มกว่าชัดเจน ในเรื่องการโยนโค้งผมว่าอาจจะไม่ได้ถึงขั้นนิ่งที่สุด ถ้าพูดกันตรงๆเป็นรอง mg es ไฟว์ อี วี เรื่องของการเข้าโค้งให้พอๆกับตัว Deepal เอส โอ ไฟว์ เอาถ้าเกิดผมพูดแบบโดยสรุปผลลัพธ์เลยนะ เรื่องของช่วงล่างเนี่ย ถ้าให้ ranking อันดับหนึ่งเนี่ยในใจผมอะผมให้ mg es ไฟว์ อี วี ไปละ Geely ex ไฟว์ เนี่ยผมว่าอยู่อันดับสอง Deepal เอส โอ ไฟว์ อยู่รั้งท้าย ถ้าเจอพวกหลุมอะไรพวกเนี้ยผมเชื่อได้เลยว่าคนน่าจะชอบการเก็บอาการเจอหลุมเนี่ยของ Deepal เอส โอ ไฟว์ มากกว่า ในขณะที่ ex ไฟว์ มันจะยังมีความตึงๆอยู่อย่างตรงเนี้ยเนี่ยมันจะมีหลุมผมเนี่ยหลุมอะไอจังหวะที่มันลงเนี่ยมันก็แบบว่าตึงๆอยู่นะ แล้วก็หลังเด้งเนี่ยอันเนี้ยเห็นได้ชัดเลยว่าตัวเนี้ยไม่ได้เด้งเยอะ แล้วก็ไม่ได้เด้งแบบไร้สาระเท่ากับตัว Deepal เอส โอ ไฟว์ บี อี วี อันนั้นก็เด้ง เด้งจัง เด้งเหมือนหมูเด้งเลยจะอ้วก <laughs> ใช้คำนี้ได้เลยนะ เรื่องของช่วงล่างอ่าประมาณนี้ ตอนนี้อัปเดตกันหน่อยนะครับสำหรับเรื่องของพลังงานไฟเหลือ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิ่งได้อีก สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตร ซึ่งอันนี้เป็น rate dynamic นะครับ dynamic นี้ก็คือวัดจากการขับขี่ของผู้ขับขี่นะครับ ซึ่งถามว่ามันจะอิงในเรื่องของตัว เอ็น อี ดี ซี ได้ไหมคำตอบก็คือว่าถ้าจะอิงในเรื่องของ เอ็น อี ดี ซี นั้นคุณต้องปิดแอร์ใส่โหมด Eco โหระยะทางนี้คือน่าจะไปตามที่ทาง Geely เขาเคลมไว้ได้แน่ๆ อาจจะไม่ได้เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่ามันจะขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคน แต่ผมเชื่อได้ว่าน่าจะถึงอย่างแน่นอน เอาจริงๆ ตอนนี้ผมทำ route เนี่ยกับสองรุ่นแล้วก็คือตัว Deepal เอส โอ ไฟว์ บี อี วี แล้วก็คันนี้ Geely ex ไฟว์ feedback มาหน่อยนะครับสำหรับเรื่องของรูปแบบการทดสอบ หรือแม้กระทั่งการหาค่าต่างๆ ตอนนี้เนี่ยเรามาถึงปั๊มน้ำมันใกล้ๆอ่างเก็บน้ำบางพระนะครับอ่ะมาดูในเรื่องของระยะทางซะหน่อย เราวิ่งกันมา แปดสิบสองจุดสอง กิโลเมตรนะครับ แบตเตอรี่เหลืออยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวรถสามารถวิ่งได้อีก สามร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตร ทีนี้เรามาดูในเรื่องของอัตรากินไฟโดยเฉลี่ยตอนนี้ สิบสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ ร้อย กิโลเมตรนะครับ ใกล้ๆกับตัว Deepal เอส โอ ไฟว์ นะ ดูจากกราฟนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ สิบสามจุดหก กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ ร้อย กิโลเมตร ตามสไตล์ของ Carsideteam นะครับ เดี๋ยวต้องเจอกับทีมงานแล้วก็เอารถไป rolling ซะหน่อย Rolling เสร็จเรียบร้อยตอนนี้แบตเตอรี่นะครับเหลืออยู่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับวิ่งได้อีก สามร้อยสิบสอง กิโลเมตรนะครับก็ได้ภาพสวยๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้เวลาขับรถกลับบ้านแล้วก็ไปชาร์จแบตกลับอีกทีหนึ่งไม่ต้องตกใจว่าทำไมถึงรวบรัดนะครับคือผมลืมชาร์จ pocket นะครับแบตเหลืออยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับสู่กรุงเทพมหานครนะครับระหว่างที่เราเดินทางกลับนั้นเล่าในเรื่องของพวงมาลัยหน่อยมันจะไม่ได้แบบตึงเปี้ยขนาดนั้นไม่ได้หนืดหนักจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้เบาขนาดนั้นแต่ว่าที่มันจะต่างกันจริงๆก็คือเรื่องของแกปอะค่อนข้างที่จะเยอะกว่าถ้าเทียบกับสองรุ่นที่ผมได้มีโอกาสขับในช่วง period เดียวกันนั่นก็คือ เอ็ม จี เอส ไฟว์ อี วี กับ Deepal เอส โอ ไฟว์ บี อี วี นะครับเนี่ยสังเกต แต่ถามว่าอ่ะพอเราหักนิดๆหน่อยๆเนี่ยล้อมันบิดซ้ายบิดขวาไหมอ่ะมันก็บิดซ้ายบิดขวาแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบว่าองศาไม่ได้เยอะบางรุ่นเนี่ยหักตะเกียตัวรถไปละไปทักอะไรเนี่ยหักอันเนี้ยแค่นิดเดียวเนี่ย แล้วบวกกับว่าตอนเนี้ยผมใช้ Lane Keep Assist อยู่อันเนี้ยปลดละมันไม่มีระบบนี้ละอ่ะเดี๋ยวลองดูนะคือมันรู้สึกได้เลยว่ารถมันก็จะมีความเลี้ยวอ่ะแต่มันจะไม่ได้เยอะในเรื่องของพวงมาลัยผมว่า character เขาอ่ะต้องการที่จะเน้นในเรื่องของการใช้งานทั่วไปซึ่งมันสามารถเซตได้นะคุณผู้ชมก็ไปที่รูปหน้ารถนะครับแล้วก็ไปที่การขับขี่ถ้าเราลองปรับโหมดดูซิใช้คำว่านี่วิ่งกันอยู่หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเนี่ยและนี่คือมาตรฐานนะแต่ถ้าสปอร์ตขึ้นมาผมหักแค่นี้มันจะรู้สึกเลยว่ามันจะมีความตึงมือเพิ่มขึ้นแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าไม่ชอบการที่จะต้องมาปรับ สามโหมดก็ไปที่ตรงนี้เลยพวงมาลัยไฟฟ้าอันนี้มันก็จะปรับในเรื่องของน้ำหนักและรวมไปถึงการใช้งานของเราด้วยความเร็วยิ่งสูงน้ำหนักก็จะหนืดมากขึ้นนะครับ อารมณ์เหมือนคล้ายๆรถน้ำมันเลยน้ำหนักเนี่ยจริงๆแล้ว มันแทบจะอยู่กลางๆระหว่าง เอส โอ ไฟว์ กับ เอ็ม จี เอส ไฟว์ อี วี ถ้าพูดกันตรงๆผมกลับรู้สึกว่า Deepal เอส โอ ไฟว์ เนี่ยเข้ามือกว่าในขณะที่ เอ็ม จี เอส ไฟว์ อี วี จะไปในทางเรื่องของการขับขี่ซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมใช้คำว่าเขาเซตมาดีที่สุด ในทั้งสามรุ่นที่มีโอกาสได้ขับแต่ถามว่าถ้าใช้งานทั่วๆไปผมกลับรู้สึกว่า Geely ex ไฟว์ อ่ะก็ไม่แย่ส่วนในเรื่องของเบรกนะครับเดี๋ยวดูจังหวะที่ผมแตะเบรกนะสาม สอง หนึ่ง โอ้โหจังหวะการกดนี่ก็แอบลึกอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแต่พอเวลาเรากดลงอ่ะมันก็ไปตามเท้าแต่ความรู้สึกมันคือ มันหนักไปหน่อยอ่ะคือหมายความว่าเนี่ยจังหวะเบรกเนี่ย แอบจับหนักไปหน่อยความ smooth เรื่องของแป้นเบรกอะไรพวกเนี้ยถ้าเอาความเร็วทั่วไปนะไม่ใช่ความเร็วสูงนะผมว่า Deepal เอส โอ ไฟว์ เนี่ยทำได้โดดเด่นกว่า อ่าในเรื่องของแป้นเบรกนะส่วนความเร็วสูงเป็นอย่างไรขออนุญาตนะตึก ก็ไม่แย่ ก็คุมได้ เออ ความเร็วสูงไอ้นี่ดี ดีกว่า Deepal เอส โอ ไฟว์ เบรกโดยรวมเนี่ย แก้แค่เรื่องแป้น ให้มันรู้สึกว่าแบบ smooth กว่านี้ เรามาดูในเรื่องของ เอ ดี เอ เอส กันบ้าง แน่นอนว่า Cruise Control ของตัว Geely ex ไฟว์ เนี่ยเขาจะมี สอง แบบด้วยกันนะครับ ก็คือ เอ ซี ซี ก็คือ Adaptive Cruise Control อันเนี้ยจะเป็นการล็อกความเร็วแล้วก็ลดความเร็วตามรถคันหน้า พร้อมเว้นระยะห่างตัวเนี้ยสามารถทำไปจนถึงจุดหยุดนิ่งได้ กับอีกโหมดหนึ่งก็คือ ไอ ซี ซี หรือ Intelligent Cruise Control อันเนี้ยมันจะเพิ่มคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการควบคุมรถให้อยู่ในเลน ไอตัวควบคุมรถให้อยู่ในเลนเนี่ยมันจะเสริมในตัวเรื่องของพวงมาลัยด้วย ก็ต้องยอมรับนะครับว่าโคตรฉลาด ขออภัยที่ผมจะต้องพูดแบบนี้นะ แต่รู้สึกได้เลยว่ารถมีความแม่นยำมากๆ ทั้งในเรื่องของการจับเส้นถนน ทั้งการปรับเปลี่ยนเมื่อเจอรถคันข้างหน้านะครับ หรือแม้กระทั่งการประคองรถให้อยู่ในเลนเนี่ยแม่นยำมาก แก้ในเรื่องของพวงมาลัยอ่ะใช้คำว่าไม่ได้กระชากจนเกินไป อันนี้ถือเป็นจุดเด่นของ Geely ex ไฟว์ เลย และเราก็เข้าสู่ <laughs> สภาวะที่ฝนกระหน่ำแบบงงๆ จริงๆแล้วตอนที่ขากลับมาเนี่ย ก็เห็นความมืดมาแต่ไกลเลย ตอนแรกคิดว่า อ๋อ พระอาทิตย์ตกเปล่าเลยฝนจ้า ก็ตอนนี้เราก็จะได้ลองในเรื่องของระบบ Safety แต่ว่าเดี๋ยวขึ้น remark ไว้ก่อนนะครับว่าในระบบ Adaptive Cruise Control เนี่ยหรือแม้กระทั่ง Intelligent Cruise Control เนี่ยมันจะมีจุดบอดอย่างหนึ่งก็คือ เวลาที่ฝนตกหนักๆเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของการจับวัตถุข้างหน้า สิ่งที่ชื่นชมอย่างหนึ่งนะคือ เอช ยู ดี คือมันจะขึ้นเป็นรูปรถ แล้วมันก็จะเป็นการกระพริบเอา มีรถอยู่ด้านซ้าย มันก็จะขึ้นรูปรถ รถคันซ้ายแซงไปละ มันก็จะดับลง ในส่วนของรถตัวนี้มันมีประคองรถให้อยู่ในเลนแล้วก็ช่วยเลี้ยวด้วย ไอ้นี่คือสิ่งที่แตกต่างจาก เอ็ม จี เอส ไฟว์ อี วี และรวมไปถึง Deepal เอส โอ ไฟว์ บี อี วี ด้วย ถ้าใช้แบบพวก Adaptive Cruise Control อย่างเงี้ย มันมีให้แค่ทางตรง แต่ว่าขนาดโค้งไม่ได้มีให้ ถ้าฝนในระดับเนี่ย ระดับพายุเนี่ย Adaptive Cruise Control หรือแม้กระทั่ง เอ ดี เอ เอส ตัดระบบละ แต่เนี่ยยังทำงานอยู่ อันนี้คือสิ่งที่รู้สึกเหนือความคาดหมายในเรื่องของระบบความปลอดภัย รถบางรุ่นเนี่ยตกหนักๆแบบนี้ก็คือ cancel ละ ฝนตกหนักแค่ไหนนะครับ หนักขนาดที่ว่าตอนเนี้ยที่ปัดน้ำฝนปัดแบบมือระวิงอ่ะ เอาจริงๆอ่ะ ปัดแบบปัดเร็วๆเลยอ่ะ แล้วก็ต้องยอมรับแล้วว่าเออทำมาฉลาดขึ้นจริงๆ ทั้งนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เอ ดี เอ เอส เนี่ยเป็นระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ ไม่ได้เป็นระบบขับขี่อัตโนมัติอย่างที่หลายคนเข้าใจผิด ถ้าเป็นขับขี่อัตโนมัติต้องเป็น Autonomous Driving ซึ่งณปัจจุบันนี้รถที่จำหน่ายให้กับประชาชนทั่วไปยังไม่มีนะครับ อยากให้ทำความเข้าใจแล้วก็ศึกษาเงื่อนไขของระบบ เอ ดี เอ เอส ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าทุกระบบมันมีข้อจำกัด คุณจะไปพึ่งระบบมันไปซะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ไม่ใช่ สุดท้ายมันคือระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่เพื่อให้คุณสบายในขณะเดินทางไกลมากยิ่งขึ้น โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สถานีชาร์จครับ เดี๋ยวเราไปชาร์จ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวเลข Geely ex ไฟว์ นั้นเป็นอย่างไร กลับมาถึงกรุงเทพแล้วครับ แล้วก็เรามากันที่สถานีชาร์จไฟ One Charge นะครับ ก็เป็นสถานีที่เราเริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดทริปนี้นะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของข้อมูลระยะทางทั้งหมดนะครับ สองร้อยจุดเก้า กิโลเมตร ปริมาณไฟตอนนี้เหลืออยู่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ระยะทางที่วิ่งได้ สองร้อยสิบสอง กิโลเมตร จากนี้เราจะทำการชาร์จแบตกลับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อดูในเรื่องของอัตราการกินไฟ เดี๋ยวมาดูกันว่า Geely ex ไฟว์ นั้นมีอัตรากินไฟอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ชาร์จเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ระยะทางที่สามารถวิ่งได้นะครับ สี่ร้อยสามสิบสอง กิโลเมตร อยู่ที่ สามสิบสองจุดเจ็ดสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง หารออกมาตัวเลขเฉลี่ยอยู่ที่ หกจุดหนึ่งสามหก กิโลเมตร ต่อกิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ส่วนหน่วยที่เป็นกิโลวัตต์ชั่วโมงต่อร้อยกิโลเมตร เราขึ้นข้อความไว้ให้แล้วว่ารถรุ่นนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะ บนจอกลางเนี่ยระบุไว้อยู่ที่ สิบสามจุดสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อร้อยกิโลเมตรนะครับ ทีนี้เราก็เอาค่าชาร์จพลังงานเนี่ยก็คือค่าชาร์จไฟเนี่ยแหละมาหารกับระยะทางนะครับ ก็เราชาร์จไฟไป สองร้อยห้าสิบสองจุดหนึ่ง บาท หารระยะทางนะครับ ตัวเลขเนี่ยตกกิโลเมตรละ หนึ่งจุดสองห้า บาท หรือ หนึ่งบาทยี่สิบห้า สตางค์นะครับ บอกแบบนี้ว่าไอ้เรื่องของระยะทางนะครับ ตกเป็นหน่วยเท่าไรอะไรอย่างไรเนี่ย จะแปรเปลี่ยนไปตามสภาพการจราจร รวมไปถึงวิธีการขับของแต่ละคน ทีนี้มาพูดถึงจุดขัดใจกันบ้างนะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้มีอะไรบ้าง ที่ผมเจอแล้วรู้สึกขัดใจ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของ user interface ของจอเครื่องเสียงตัวนี้จริงๆแล้ว ดูเหมือนจะง่ายแต่ก็แอบซับซ้อนอยู่เหมือนกัน detail ลึกๆ เออจัดหมวดดีโดยเฉพาะ เอ ดัส จัดหมวดแยกกันชัดเจน แต่ว่าบางอย่างรู้สึกว่ามันน่าจะง่ายกว่านี้ อย่างเช่นเรื่องของการตั้งไฟหน้าที่บางทีไม่ต้องมาเลื่อนเพื่อยืนยันอีกทีหนึ่ง จริงๆอ่ะถ้าทำคีย์ลัดมาเลยจะดีมากๆ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าเออต้องไปปรับแก้ไขนะ อย่างต่อมาเลยที่ขาดก็คือ Apple CarPlay แต่เห็นว่าทาง ThonburiNeustern เขาจะอัปเดตซอฟต์แวร์ให้กับ Geely ex ไฟว์ ซึ่งจะมีตัว Apple CarPlay มาให้ละ อย่างต่อมาจอข้อมูลในการเสนอรู้สึกว่าน้อยไปหน่อย พวก Trip Meter หรือแม้กระทั่งเรื่องของข้อมูลน่ะน่าจะมีเพิ่มเติมอีกสักหน่อยก็จะดี ไม่ใช่ไปอยู่ในจอกลางซะเยอะ ซึ่งผมว่ามันก็ไม่ค่อยไม่ค่อย work เท่าไหร่ อย่างต่อมาเบาะนั่งฝั่งผู้โดยสารแถวหน้าตำแหน่งสูงไปหน่อย ผมว่าคนที่ได้มีโอกาสนั่งจะรู้สึกเลยว่าอาจจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือวัสดุเบาะผมว่าความนุ่มอ่ะยังไม่สุดเท่าไหร่อยากปรับให้มีความนุ่มมากกว่านี้จะเป็นเรื่องที่ดีมาก อย่างต่อมาคือเรื่องของช่วงล่างนะครับ ซึ่งอันนี้น่าจะชัดเจนแล้วว่าเขาต้องการไปในทางความสบาย ความนุ่มในการขับขี่และการโดยสาร ผู้ใช้สายเท้าหนักอาจจะไม่ได้ happy โดยเฉพาะอาการดิ้นที่จะรู้สึกได้เลยว่าจังหวะหลุมถนนอะไรต่างๆเนี่ยอันเนี้ยมันมี reaction เห็นชัดเจนอยู่กัน อีกอันหนึ่งที่ผมปรับอ่ะอยากให้ปรับคือเรื่องของพวงมาลัย ผมว่าถ้าตัวระยะฟรีอ่ะ gap น้อยลงกว่านี้น่าจะโอเค ก็ประมาณนี้ตลอด สาม วันของการขับตัว Geely ex ไฟว์ ใครที่อยากจะ ทดลองขับนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับที่ผู้แทนจำหน่าย Geely ใกล้บ้านท่านทั่วประเทศนะครับ มาลองดูกันว่า character ของรถคันนี้ตรงจริตคุณและตอบโจทย์การใช้งานของคุณมากแค่ไหนนะครับ นี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ